สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ผม วันนี้มารีวิวรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมคันนี้ปรับสภาพสวยทั้งคันเลยนะครับ ของเหลวเปลี่ยนทั้งคันนะครับผมคันนี้ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังพอใช้นะครับผม รถปีห้าห้านะครับผม มาดูใหม่นะครับ รถคันนี้ส่วนใหญ่จะจอดนะครับ อ่าไม่หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผม อ่า คันนี้เป็นรถที่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเราก็เก็บสภาพสีสวยใหม่เลยนะครับผม อ่า บูชสลักนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับ อ่าเครื่องสวยนะครับเราเก็บสภาพสีสวยนะครับผม ลูกหมากนะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับผม ซ้ายขวานะครับผมบูชสลัก นะครับ ตีบูชใหม่สลักใหม่นะครับ ไม่โยกเยกนะครับเหมือนรถใหม่แน่นอนเลยนะครับผม อ่าสติ๊กเกอร์เราติดจากของศูนย์เลยนะครับผม ของแท้เลยนะครับ มีผานให้นะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันนะครับผานพวนนะครับ มีผานให้นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับจะใส่เป็น แขนยกเป็นก้ามปูแล้วนะครับผม เป็นของรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นของ แอล ห้าสิบ นะครับผม ครับดูนะครับ เขาปั่นเต็มเลยไม่เคยได้ใช้ โรตารี่เลยนะครับผม อ่า โซ่ตึงแขนนะครับ โซ่ตึงแขนของใหม่นะครับผม ซ้ายขวานะครับ รั่วซึมเก็บเรียบร้อยนะครับไม่มีรั่วซึมเราเช็คเรียบร้อยนะครับแล้วนะครับผม หลังคาใหม่นะครับ เก็บงาน นะครับ สวยเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม มีท่อไถเทด้วยนะครับผม เราแถมท่อไถเทให้ด้วยนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมตัว ดี ที นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยนะครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมอ่ายกใบมีดดูหน่อย เห็นไหมครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ชุดใบมีดตาช้างนะครับ หางนะครับไปดูหาง ผานเรายังไม่ได้ใส่นะครับผมอ่าเดี๋ยวมีให้นะครับ อ่าเราเก็บสียังไม่เสร็จนะครับผมผานนะครับ อ่าเราเช็คอยู่นะครับ หางขึ้นปกตินะครับผมอ่าวิ่งดูหน่อย ตัวนี้ได้เป็นผาน เป็นผานพวนนะครับผมอ่า แล้วก็ใบดันนะครับ เห็นไหมครับผม วิ่งมีเงียบๆนะครับไม่มีหอนนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมคันนี้เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับผมของเหลวเราเปลี่ยนทั้งคันนะครับ ไส้กรอง น้ำมันเครื่องไส้กรอง อ่าไฮดรอลิกนะครับหรือเป็นไส้กรอง น้ำมันโซล่านะครับผมเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าดูได้เลยนะครับ เปลี่ยนสามจุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผม เห็นไหมครับขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับเหยียบกันพี่หน่อย อ่าเห็นไหมครับ ยางหลังก็พอใช้นะครับอ่า ยางหน้าใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูน้ำมันเครื่องกันครับผม แล้วก็หม้อน้ำกันครับผมมาเลย คือผมใช้งานเลยนะครับ ทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเค เปิดดูฝากระโปรงหน่อย เปิดดูเครื่องหน่อย เห็นไหมครับเครื่องเสียงดังเพราะนะครับผมดังแน่นๆเลยนะครับผม แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่เติมน้ำมันเครื่องกันครับผม อ่าไม่มีควันนะครับ ไม่มีไอนะครับผม แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกันครับผม หม้อน้ำนี้ก็ น้ำสะอาดนะครับ อ่า ไม่มีดันนะครับผม ดับเครื่องเลย คันนี้มีอุปกรณ์นะครับ ใบดันผานปวนนะครับราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมหรือลูกค้าอยากเพิ่มโรตารี่นะครับ เรามีโรตารี่นะครับผมอ่า ให้เลือกใส่ได้นะครับผม เอาสองชิ้นก็ได้นะครับสามชิ้นก็ได้นะครับผม หรือลูกค้าอยากเพิ่มโรตารี่นะครับก็ เพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับผมโรตารี่ตาช้างนะครับผม อุปกรณ์สองชิ้นนะครับราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เพิ่มโรตารี่ด้วยนะครับผมอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่า เรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับมาดูรถได้นะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับก็ โทรสอบถามรายละเอียดจองทางออนไลน์นะครับเรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผม อ่ารีวิวแถมๆให้นะครับมี แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเข้ามาใหม่นะครับผมคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับ อุปกรณ์ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับผมสามชิ้นเลยนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้ใช้งานน้อยนะครับผม ลูกค้ามาดูรถได้นะครับ ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับมีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผมเรามีให้เลือกหลายคันนะครับลูกค้ามาเลือกซื้อได้นะครับผม สวัสดีครับ